ว่าเชื่อเราได้นะคะ ที่เราพูดมาเป็นจริงทั้งหมดเพราะเราของเราเป็นผีโลชั่น เป็นผีขนาดที่ว่าแม่บอกว่าแบบนี่ทำไมใช้โลชั่นเปลืองขนาดนี้ นี่ทาหรือกินแม่ดิฉันค่ะ
เชื่อได้ค่ะว่าดิฉันใช้จริงๆ ให้ดูทั้งหมด
อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด เป็นเหตุผลที่ทำให้เราอยากทำคลิปนี้เลย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PROUD.PASTELOVER ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกคน วันนี้นะคะทางเราจะมาในคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าจะซื้อโลชั่นอะไรดี อ่ะพอเล่าก่อนว่าพื้นฐานเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะชอบทาครีมมาก แล้วเรารู้สึกว่าแบบถ้าสมมติเป็นสถานการณ์ปกติ หรือว่าจะเป็นโควิดที่ไม่รุนแรงเท่านี้เนี่ย
เราเดินไปที่ท็อปส์แบบอะไรของเราไปใช่ปะ
เราก็จะเจอครีมมากมายหลายหลากตัวไหนผลิตภัณฑ์ไหนของแบรนด์ไหนดีอันไหน work ก็เลยรวบรวมให้ละกันว่าอะไรที่เราว่าบางคนซื้ออันเนี้ย เราว่าถ้าซื้อไปหลายๆคนน่าจะชอบนะคะ เริ่มเลยดีกว่า เริ่มจากตัวนี้ก่อน นางคือ Citra อะไร Citra Aura Gel Lotion Gene Extra Bright Aura นะคะทุกคน เป็นโลชั่นเนื้อที่เป็นเนื้อเจลค่อนข้างจะบางเบากว่าตัวอื่นๆ ทั้งหมดที่เราเอามาเลยนะบางเบาสุดนะคะ ซึ่งเรารู้ได้แหละว่าทุกคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตา คุ้นหูคุ้นตา คุ้นตาคุ้นหู สักคุ้นนะค่ะทุกคนน่าจะคุ้นกันมาบ้างแหละ ซึ่งเหตุผลที่เราซื้อตัวนี้บอกตามตรงเลย เห็นเยอะมาก เห็นในแบบอุ้ยมันเลอะอะบีบทำไมอะ <laughs> เอาง่ายว่าเดินไปที่ไหนก็จะเจอละกันเอาอย่างนี้ดีกว่า ก็เลยรู้สึกว่าแบบน่าสน และที่งงมากก็คือ ตอนที่ยังไม่เคยใช้อะเจอเยอะมากหลายที่มาก แต่พอใช้แล้วชอบปุ๊บอุ๊ย ไม่เจอเลยสักที ต้องแบบว่าไปซูเปอร์แบบใหญ่เท่านั้น ก็แบบงงเหมือนกับตัวเองเหมือนกัน งงกับผลิตภัณฑ์เหมือนกัน แต่ว่าเขาดีมาก เดี๋ยวขอจะเล่าข้อดีของนายก่อน ก่อนจะข้อดีเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น4 category เป็นหมวดความชุ่มชื้น หมวดความเนียน หมวดความใส แล้วก็หมวดที่เป็นกลิ่นนะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยสำหรับเรามันคือเน้นความผิวใส คือเอาตรงๆนะไม่ได้ใสแบบเป็นเวอร์ชั่นแบบใสใสใสแบบว่าใช้ความรู้สึกใช้ feeling แบบมันใส แต่ไม่ใช่แบบหุ้ยผิวอุ้ยเห็นทะลุอาจจะไม่ใช่นะคะทุกคนนั่นก็เกินไปนิดนึงเราให้คะแนนความชุ่มชื้นประมาณ3เดี๋ยวเทให้ดู อาจจะเป็นเนื้อเจลแบบนี้ ซึ่งพอเป็นเนื้อเจลอะมันไม่ได้ชุ่มชื้นมากอยู่แล้วนะ แต่ก็ใช่ว่ามันจะแห้งไปเลย มันก็แบบว่ายังชุ่มชื้นอยู่นะคะ ก็คือเนื้อแบบว่าแห้งดีนะเราว่าแล้วก็ กลิ่นค่อนข้างดีเลย ขอบอกก่อนนะว่า taste กลิ่นเราเนี่ยเป็นคนชอบกลิ่นสดชื่น คือไม่ใช่แนววานิลา ไม่ใช่แนวแบบความละมุนนะบอกก่อน คือถ้าเราบอกกลิ่นดีคือเป็นกลิ่นแนวสดชื่น กลิ่นแนวไอ้ง่ายว่ากลิ่นแนวไม่หวานนะคะทุกคนประมาณนี้ เนี่ยคือมันจะแบบเย็นๆด้วยตอนทาเห็นปะว่าเนี่ยก็ค่อนข้างซึมแล้วเรียบร้อยนะคะ ดูแบบโลโก้เนียนๆแต่ไม่มันแล้วนะคะ บอกเลยว่าดีมากสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ชอบความเหนอะหนะมากนะจะเหมาะมากๆ อันนี้ก็คือชุ่มชื้นมันให้3ความเนียนเราให้ 3.5 เนียนคือแบบผิวแบบอุ้ยอย่างเงี้ยเนียนแบบอุ้ยเนียนมาก แต่ใสคือความแบบความ bling ความออร่าของผิวอะนี่คือความเนียนกับความใสในความหมายของเรานะ แล้วก็ให้ความใสเนี่ย 4.5 คืออย่างที่เราบอกไปรู้สึกว่าผิวมันใสขึ้นแบบมากๆเลยมันแบบมันเลิศมากแต่ว่าจริงๆตัวเนี้ยตัวรุ่นนี้ที่เขาออกมาซิซ่าตัวเนี้ยมันมีรุ่นธนาคารด้วยอะเดินไปให้ดูดีกว่าไหมลืมหยิบมาแป๊บหนึ่ง นี่คือนางอ่ะจะมีอันนี้มาด้วย นางมีรุ่นที่เป็นสีเขียวด้วยจะออกมาเป็นสีส้มกับสีเขียวแบบนี้เราใช้แค่สีส้มเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าสีส้มมันค่อนข้างจะใสกว่าต่อมานะคะที่เรารู้สึกว่าดีมากๆเลยก็คือ ตัวนี้ Vaseline Healthy Bright Gluta Hya Serum Burst Lotion Dewy Radiance นะคะทุกคนไม่รู้สึกว่าต่างเป็น dupe กันได้แต่ feeling ในการใช้เราว่าต่างมากนะต่างแบบมากๆเลยอะไรเงี้ยตัวนี้นะคะเราว่าเน้นเหมือนกันคือเน้นเรื่องความใสกับความเนียนคือง่ายๆว่าถ้าเรื่องสองตัวเนี้ยอันนี้เน้นเรื่องความผิวใสจะใสมากกว่าการความผิวเนียนตัวนี้มากกว่า ค่ะ เลิศมาก ตัวต่อมานะคะก็คือตัว อุ้ยเดี๋ยวนะเรายังไม่ได้บอก rate คะแนนตัวนี้ใช่ไหม rate คะแนนตัวนี้เนี่ยเราให้ความชุ่มชื้น3ก็คือไม่ได้ชุ่มชื้นมากให้ความเนียนเนี่ย 3.75 ก็คือมากกว่าตัวสีส้มนะเมื่อกี้ให้ความใสคือ 4.75 ก็คือน้อยกว่าตัวนี้แต่ว่าก็ใส แล้วก็กลิ่นให้ 4 กลิ่นแบบว่า อธิบายยากจังเรารู้สึกมันเป็นแบบ fruity ผสมกับ floral อะจะเป็นดอกไม้ผสมกับผลไม้อะความรู้สึกเรานะแบบนี้นี่เป็น texture นะคะทุกคน นี่ ตัวนี้จะหนักกว่านิดนึงนะแต่ว่าคือเราทาเยอะด้วยแหละไม่ได้ดูหนักจริงแล้วมันก็ไม่ได้หนักอะไรนะคะมาค่ะตัวต่อไป อันนี้นะคะเป็น Nivea Oil in Lotion เป็นกลิ่น Cherry Blossom นะคะ Cherry Blossom นะคะทุกคนคือจริงๆเนี่ยน้องนางคนนี้เนี่ยอันนี้เป็นรุ่นเก่าที่ออกมาเป็นสูตร Oil in Lotion นะแต่ว่าตอนนี้คือนางได้ออกสูตรใหม่มาแล้วเป็น White Lotion Dewy Sakura Jojoba Oil in Lotion ก็เป็น Oil in Lotion ทั้งคู่นะคะตอนนี้เป็นตัวเก่าตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะเราปลื้มปริ่มตัวเก่ามากกว่า
คือเราอะรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันอันนี้คือจำไม่ได้นะว่าผลประกอบการผลลัพธ์เป็นยังไงตัวนี้จะน่าจะเน้นเรื่องความขาวกว่าไม่ได้รู้สึกว่าเนียนเท่าไหร่
แต่ว่าตัวนี้เนี่ย มันดีมากคือยืนหนึ่งของความเนียนผิวก็คือเนียนแบบคือเนียนเลยกลิ่นหอมมากอันนี้เป็นกลิ่นดอกไม้อ่อนๆที่ไม่ได้อ่อนจนไม่มีกลิ่นแต่ก็ไม่ได้แบบโอ้ไม่ได้ดอกไม้ขนาดนั้นคือดีมากแล้วก็ให้ดู texture มันจะมีความแบบ มันจะดูแบบดึบๆกว่าอันเมื่อกี้นิดนึงนะจะชุ่มชื้นกว่าอันนี้ให้ความชุ่มชื้นมามัน4แต้มนะคะนี้ก็จะชุ่มชื้นกว่าแล้วก็จะซึมยากกว่านิดนึงนะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความชุ่มชื้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะทุกคนแล้วก็ความเนียนให้ 4.75 ความใสให้ 4 ความใสแล้วว่าสู้ 2 ตัวแรกไม่ได้ส่วนกลิ่นอย่างที่บอกไปให้ 4.75 กลิ่นดีที่สุดในทั้งหมดนะกลิ่นแบบว่าพอดีแบบไม่ได้แบบไม่รู้สึกมันโดดจนเกินไปแล้วว่ามันดีมากๆราคาตัวนี้เนี่ยจะน่าจะสูงกว่านิดนึงนะเพราะว่า1ขวดใช้ได้นานมากแล้วมันนานมากนะต่อมาตัวสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนอันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นเหตุผลที่ทำให้เราอยากทำคลิปนี้เลยนะคะก็คือนี่เลยค่ะทุกคน เห็นกันเปล่า ตัวนี้นะคือ Vaseline Expert Care Extremely Dry Skin Rescue Lotion อ่ะนางบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งมาก มันจะสามารถ rescue ผิวเราเหมือนกู้คืนผิวเราได้ภายใน 5 วัน เอาจริงๆปะเป็นคนไม่ได้ผิวแห้ง เป็นคนผิวปกติที่เอาง่ายๆว่าบำรุงมาดีและการบำรุงมาแบบ
เยอะทำให้ไม่ค่อยแห้งแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นคนผิวชุ่มชื้นตลอดเวลานะจะชุ่มชื้นเฉพาะตอนแบบทาครีมแบบต่อเนื่องกันเท่านั้นนะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วเห็นคำว่าเพื่อผิวแห้งมาก ก็คือซื้อเลย แล้วก็บอกว่าจริงตัวนี้มีหลายหลายสีอยู่นะนี้มีประมาณ3สีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ คือให้ดูนะเนื้อมันจะแบบว่า ชุ่มชื้นที่สุดในทั้งหมดแล้วอะเนี่ยเอาจริงปะคือถ้าแบบโบะอย่างเงี้ยโดยที่ไม่เกลี่ยเราว่านะ <laughs> เราว่าก็คือครึ่งวันไม่น่าจะซึมละ <laughs> บางวันอะถ้าสมมติลืมทาพวกทั้งหมดที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยก็ใช้ตัวนี้แค่ตัวเดียวเพราะชุ่มชื้นมากๆแล้วนะคะ เรามีเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทเรานี่แหละ เขาเป็นคนผิวแห้งมากก็เลยแบบแกซื้อตัวนี้เลยมันเลิศมากอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ตอนนี้เพื่อนไปซื้อหรือยังนะ แต่ว่าถึงขั้นแนะนำคนอื่นเลยอะรู้สึกมาเองหรือเปล่าไม่รู้นะ เราไม่ได้ดูพวก ingredient ข้างหลังนะ เรารู้สึกว่าคนผิวแพ้ง่ายน่าจะใช้ได้อยู่นะ <laughs> ใช้ได้แบบอยู่นะ เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นอะ คืออย่างพวก3-4ตัวแรก3ตัวแรกจะมีกลิ่นแบบว่าอ่ะพูดตรงๆคือกลิ่นน้ำหอมอะ <laughs> มีกลิ่นน้ำหอมอยู่แต่ตัวนี้แทบไม่มีกลิ่นเลยแบบไม่มีกลิ่นเลยนะคะทุกคนไม่แทบไม่มีกลิ่นเลยรู้สึกว่ามัน work มากๆ ซึ่งอาจริงบางคนอ่ะอาจจะไม่ get ความชุ่มชื้นนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาไม่นานมานี้นะเดี๋ยวจะเทียบตัวนี้ให้ดู แล้วว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักดี ตัวนี้ค่ะทุกคนเป็น Jergens ซึ่งเรารู้สึกว่าในหมู่มวลแบบเด็กนอกอ่ะคนที่ไปเรียนต่างประเทศมาเรียนอเมริกามาอะไรเงี้ยก็น่าจะรู้จักตัวนี้เป็นอย่างดี เพราะน่าจะฮิตที่นู่นมั้งอย่างแม่เราบอกว่าฮิตที่นู่นไม่รู้เหมือนกันฮิตจริงหรือเปล่านะ <laughs> ประมาณนี้ คือถ้าใครอ่ะรู้สึกว่าตัวเนี้ยชุ่มชื้นแล้ว ตัวเนี้ย ที่หนึ่งแบบที่หนึ่งยืนหนึ่งเลยมันเลิศมากแบบมันดีอ่ะมันดีมาก แต่ถ้าใครชอบ Jergens ก็ใช้ Jergens ไป <laughs> ก็ได้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้บอกว่านี่แย่นะคือเราก็เองก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะ ก็รู้สึกว่ามันโอเค แต่ถ้าใครชอบความชุ่มแบบอันเดียวจบอันเนี้ยยืนหนึ่งมากๆ ตัวนี้เนี่ยชุ่มชื้นให้5เต็ม5อะให้10เต็ม5เลยก็ว่าได้ แต่ความชุ่มชื้นนี้เนี่ยมันก็มาคู่กับความเหนอะของตัว texture นะคะบอกก่อน ความเนียนตัวนี้เนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความเนียนมากเท่าความชุ่มชื้น แต่ก็เนียนมากๆเหมือนกันประมาณให้4เต็ม5แล้วก็ความใสเนี่ยไม่ได้สัมผัสเท่าไหร่ประมาณให้ประมาณ3ส่วนกลิ่น ถ้าใครเป็นคนชอบกลิ่นชอบความน้ำหอมอะเราให้ประมาณ2นะเพราะกลิ่นมันน้อยมาก แต่ถามว่ามันเหม็นไหมมันไม่เหม็น แต่ถ้าใครเป็นคน ไม่ซีกับกลิ่น หรือว่าเป็นคนที่ชอบที่แบบที่ไม่มีกลิ่นอะน่าจะชอบตัวนี้มากๆน่าจะให้5เต็ม5เลยเพราะมันเลิศมากๆ ดีมากๆนะคะ หลังจากที่เราพูดไปทั้งหมดแล้วนะคะทุกคนที่เราชอบหลายๆคนก็จะบอกว่า เพิ่งเปิดใช้แล้วมารีวิวหรือเปล่า
No นะคะเดี๋ยวจะโชว์อะไรให้ดูฉันจะโชว์อะไรให้ดูค่ะทุกคน
นี่ค่ะตัวแรกซิสต้าตัวนี้ใช้จริงไม่จริง ใช้จริงไม่จริง ใช้จริงไม่จริง <laughs> ใช้จริงไม่จริงค่ะทุกคน ตัวที่2วัสลีนขวดสีชมพูตัวนี้ ก่อนนี้เราก็ใช้มาก่อนค่ะทุกคนอ่ะให้ดู อ่ะให้ดูอ่ะให้ดูอ่ะให้ดู
อันนี้คือที่เราใช้จริงทั้งหมดนะคะ ให้ดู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 
ให้ดูให้ดูไป นี่แล้วก็ตัวที่เป็นขวดใหญ่ตัวนี้ของ Nivea ดิฉันก็เป็นคนบ้าใช้กลิ่นนี้กลิ่นเดียวและ2อันแล้ว2อันแบบ โอ๊ยแพ็คนะ อันนี้บอกก่อนว่าช่วงใช้มันไม่เท่าไหร่ก็จะมีแค่ตัวเดียวนะคะแต่ก็ให้ดูอยากให้ทุกคนดูมาก ให้ดูไม่เหลือแล้วค่ะทุกคนไม่เหลืออะไรแล้วนะคะแต่ก็เนียนๆอยู่นะ ชอบมากติดใจมากขนาดไม่ต้องไปซื้อขวดใหญ่มาเลยแต่ว่าขวดใหญ่จริงๆอันเนี้ย แพงนะ <laughs> ประมาณน่าจะประมาณ200กว่าบาทนะและทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยเราใช้ทุกตัวนะแบบใช้เนี่ย 4-5 ตัวเนี้ย ในทุกคืนนะคะเป็นสูตรของความแบบชุ่มชื้นแต่ถ้าใครไม่ปรารถนาที่จะใช้เราก็แล้วแต่คนเลยค่ะเพราะว่าอันนี้ก็อาจจะเยอะไปนะคะเป็นจริงนะคะ โอเคทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟังเราเพราะว่าอยากแชร์มากๆแบบอยากแชร์มากๆค่ะทุกคนก็เลยแบบว่ามาแชร์เนาะดีก็โอเคค่ะทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวไปกินน้ำก่อนละเพราะพูดนานมาก พูดเดี๋ยวจริงไม่หลอกตาค่ะทุกคน ไม่จกตา